คุณผู้ชมคะมาเริ่มต้นกรณีการหายตัวไปของนายวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่ สี่ มิถุนายนจากกลางกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชานะคะจนถึงวันนี้ก็เกือบจะสองสัปดาห์เต็ม ยังได้เห็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในประเทศไทยนะคะเพื่อทวงถามการตามหาตัวนายวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์มีทั้งแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ไปยื่นหนังสือร้องเรียนตามสถานที่ต่างๆเพื่อให้รัฐบาลหันมาตรวจสอบเรื่องนี้มากขึ้นแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าคนจำนวนมากเชื่อว่ารัฐบาลไทยอาจจะมีส่วนรู้เห็นกับการหายตัวไปของนายวันเฉลิมค่ะ หลากหลายกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อแสดงจุดยืนต่อการหายตัวไปของนายวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์ผู้ต้องหาตามหมายจับและนักกิจกรรมที่หายตัวไปจากกรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา ถูกจับตามองโดยรัฐบาลอย่างใกล้ชิดสะท้อนผ่านการแสดงความคิดเห็นของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่ยืนยันว่ากำลังตรวจสอบความเคลื่อนไหวของกลุ่มนี้อยู่ ล่าสุดถึงแม้จะผ่านมาแล้วเกือบสองสัปดาห์แต่ยังไม่มีรายงานความคืบหน้าจากทางกัมพูชากรณีการหายตัวไปของนายวันเฉลิมขณะที่รัฐบาลไทยยืนยันว่าไม่สามารถก้าวล่วงการสืบสวนคดีของทางกัมพูชาได้ อีกด้านหนึ่งวันนี้ก็ได้เห็นท่าทีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะที่ออกมากล่าวในลักษณะที่ เชื่อว่ามีกลุ่มที่คอยสร้างข่าวที่บิดเบือนนะคะและพยายามที่จะจ้องว่ารัฐบาลมีส่วนรู้เห็นกับการหายตัวไปของนายวันเฉลิมค่ะแต่ถ้าพูดในภาพรวมการประเมินการทำงานของรัฐบาลเป็นอย่างไรและมีแนวโน้มที่จะหาตัวนายวันเฉลิมได้หรือไม่ช่วงนี้คุณอุรชัยสอนแก้วเข้ามาวิเคราะห์สถานการณ์ค่ะคุณอุรชัยคะถ้ามองถึงบทบาทของรัฐบาลเนี่ยดูแล้วก็คงจะสลัดให้หลุดได้ยากกรณีที่ถูกมองว่าเกี่ยวข้องมีส่วนรู้เห็นกับการหายตัวไปของนายวันเฉลิมนะคะมีกลุ่มคนเนี่ยตั้งข้อสังเกตแบบนั้น
ครับ ครับคือบางคนบอกว่าพูดกันแบบแฟร์ๆอะไรทำนองนั้นนะฮะคือคุณวันเฉลิมเนี่ยออกจากประเทศโดยที่มีหมายจับ ตามติดออกไปด้วยนะครับแล้วก็ไปอาศัยอยู่ที่ประเทศกัมพูชาเพราะฉะนั้นเมื่อถ้าเกิดนะฮะถ้าเกิด เกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นทำให้คุณวันเฉลิมหายตัวไปโดยที่ไม่มีใครสืบทราบว่าคุณวันเฉลิมอยู่ที่ไหนเนี่ยนะครับมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าจะต้องมีคนบางกลุ่มหรือกลุ่มใหญ่เลยแหละที่มองว่ารัฐไทยรู้เห็นหรือเปล่าเพราะว่ามีหมายจับติดตามตัวไปด้วยแล้วก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเคลื่อนไหวกิจกรรมทางการเมืองต่างๆนานาเพียงแต่ว่าผมบอกว่าถ้ามันเป็นอุบัติเหตุเผอิญว่ามันไม่ใช่ท่าเพราะอย่างน้อยๆก็มีกลุ่มบุคคลพยายามที่จะบังคับให้เขาหายตัวไปก็คือพยายามที่จะลักพาตัวหรือว่านำตัวเขาขึ้นรถตู้ไปซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
นะครับพอพอมันไม่ใช่อุบัติเหตุแล้วคำถามมันมาทันทีคุณณัฐาว่าอ้าวแล้วเกิดจากอะไร รัฐบาลมีความพยายามที่จะสืบทราบอย่างเต็มที่แล้วหรือยังว่าสุดท้ายแล้วตอนนี้คุณวันเฉลิมเป็นอย่างไรติดตามประสานงานกับทางกัมพูชาดีแล้วหรือไม่นะครับหรือคำถามที่ร้ายที่สุดซึ่งผมก็เชื่อว่ารัฐบาลไหนก็คงจะหนีไม่พ้นก็คือมีส่วนรู้เห็นด้วยหรือเปล่านะฮะ
ค่ะจริงๆก็ได้เห็นความพยายามของรัฐบาลในการขอความช่วยเหลือขอความร่วมมือไปยังกัมพูชา
ครับ
กัมพูชาเองก็บอกว่าจะพยายามตรวจสอบเรื่องนี้
อืม
แต่ว่าข้อมูลที่ออกมาล่าสุดบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันเฉลิมอยู่ที่ไหนนะคะ
ครับคือกลายเป็นว่าตอนนี้นอกจากจะเข้าไปยุ่งวุ่นวายไม่ได้แล้วแน่นอนว่าประเทศใครประเทศมันนะครับมีอำนาจอธิปไตยของตัวเองแต่ว่าความคืบหน้าต่างๆนานาก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็คุยกันว่าหลายคนคาดหวังว่าทางพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรจะใช้ความสัมพันธ์ที่มีที่ดีส่วนตัวกับทางผู้นำกัมพูชาเนี่ยในการช่วยในการสืบหานะครับเพียงแต่ยังไม่มีความคืบหน้าออกมา ตลอดระยะเวลา สิบสอง วันที่คุณวันเฉลิมหายตัวไปเนี่ยนะครับมันก็เลยมีกลุ่มนักกิจกรรมออกมาเคลื่อนไหวแสดงสัญลักษณ์อย่างที่เมื่อสักครู่นี้เราได้ชมความคืบหน้ากันไปแต่มันมีหลายกิจกรรมคุณณัฐาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์แสดงจุดยืน ไปยื่นหนังสือร้องเรียนนะครับแต่ที่ถูกมองว่ามีความกร้าวที่สุดก็คือการแสดงออกในกรณีที่อาจจะไปเกี่ยวกับเนื้อหาหรือว่ากฎหมายบางมาตรานะฮะซึ่งกรณีแบบนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะถูกโยงแล้วก็พลเอกประยุทธ์เองก็แสดงความกังวลว่ามันมีบางกลุ่ม ที่อาจจะพยายามบิดเบือนเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณวันเฉลิมครับ
อะไรคะในช่วงนี้กังวลอะไร
สิ่งที่กังวลที่สุดก็คือการละเมิดการก้าวล่วงสถาบัน เพราะนั้นก็ขอร้องทุกคนด้วยเราในฐานะเราเป็นคนไทยเนี่ยเพราะนั้นอย่าไป เชื่อฟังบิดเบือนแพร่ต่างๆที่สร้างความเกลียดชังนะยึดโยงโน่นนี่กันมา มันมันไม่มีความเป็นไปได้อยู่แล้วนะในส่วนที่มันเกิดขึ้นต้องมองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้แหละเขาต้องการอะไรแล้วเราจะเป็นเครื่องมือให้เขาทำไม ใช่ไหม จะไปแพร่จะไปดูไปอะไรต่างก็รู้อยู่ว่าเขาเดินหน้าในช่วงนี้หนักขึ้นเพื่ออะไรล่ะ ใกล้วันอะไรสักอย่างไหมใช่ไหม แล้วเรื่องอะไรที่มันเกิดขึ้นที่ต่างประเทศมันก็ต่างประเทศมีใครจะกล้าเข้าไปทำแบบนั้นบ้าง รัฐบาลเองก็ในประเทศไทยเลยยังยังทำกันอยู่นี่เลย ไม่เห็นมีใครเป็นอะไรสักคน นะเพราะฉะนั้นกฎหมายมันทุกตัวมันมีอยู่เพียงแต่ว่าเราก็ก็เข้าใจแหละนะ ว่า ว่าเราก็ต้องทำให้ให้ทุกคน อะไรล่ะมีความสบายใจโดยเฉพาะเด็กนักศึกษาผมไม่อยากให้เขาเสียอนาคต ไม่ได้ไปขู่เขาเลยนะเนี่ยกฎหมายมีทุกตัวอยู่แล้ว
ก็คงจะหนีไม่พ้นที่คนก็ออกมาตั้งคำถามกันนะคะว่าตกลงแล้วที่มาที่ไป ในการหายตัวไปของคุณวันเฉลิมเนี่ยน่าจะมาจากอะไรกันแน่
ครับคือกลุ่มที่ออกมาเคลื่อนไหวบางคนก็เชื่อว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางการเมืองหรือว่าความเคลื่อนไหวทางสังคมที่คุณวันเฉลิมเคย ปฏิบัติมาเมื่อสมัยที่ยังอยู่ในประเทศไทยนะครับแล้วก็หลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบว่าคุณวันเฉลิมออกไปอยู่ที่กัมพูชาแล้วมีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องที่เปิดเผยกันทั่วไปนะครับและดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เรื่องที่ถูกเปิดเผยณขณะนี้เพียงแต่ที่กลุ่มนักกิจกรรมบางท่านบางกลุ่มออกมาเคลื่อนไหวด้วยอาจจะด้วยใจอันบริสุทธิ์เนี่ยแต่ว่าเชื่อว่ามีความเกี่ยวข้องกับกฎหมายมาตราหนึ่ง ร้อยสิบสอง ส่วนหนึ่งปฏิเสธไม่ได้ครับนักนักเคลื่อนไหวนักกิจกรรมทางการเมืองที่ลี้ภัยทางการเมืองเลยนะฮะออกไปอยู่ในประเทศรอบๆแล้วก็สุดท้ายถูกพบว่าหายตัวไปหรือสุดท้ายถูกพบว่าเสียชีวิตนะครับหลายๆท่านก็มีคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองติดตัวไปด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณวันเฉลิมไม่แปลกครับที่จะมีบางกลุ่มบางกลุ่มมองว่าเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่ากับกฎหมายมาตรานี้ถึงแม้ว่าจะยังไม่เคยมีประวัติไม่เคยมีการออกมาชี้แจงว่าคุณวันเฉลิมมีคดีนี้ติดตัวเนี่ยนะฮะเพียงแต่ว่าการเคลื่อนไหวในอดีตที่ผ่านมาก็ถูกตั้งคำถามว่าเป็นไปได้หรือไม่นะครับซึ่งสุดท้ายวันนี้ระหว่างที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์พูดคุยกับสื่อมวลชนก็มีพูดถึงถึงกรณีการใช้กฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองด้วยเหมือนกันครับ
จะเห็นได้ว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้ใช้เลยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงพระเมตตา ไม่ให้ใช้ นี่คือสิ่งที่ท่านทรงทำให้แล้ว แล้วคุณก็ละเมิดกันไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยหมายความว่าอย่างไงคุณต้องการอะไรกัน เข้าใจไหมวันนี้ผมจำเป็นต้องพูดนะ เพียงแต่ว่าผมพูดเพื่อต้องการให้บ้านเมืองมันสงบอะนะเข้าใจไหมเออ
นอกจากความเคลื่อนไหวที่กัมพูชาซึ่งทางรัฐบาลก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วนะครับดูเหมือนว่าความเคลื่อนไหวของบรรดานักกิจกรรมในประเทศไทยเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกระแสคุณณัฐาที่ดูเหมือนจะถูกจับตามองถูกวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ถูกมองไปถึงความเสี่ยงในการที่จะถูกดำเนินคดีทางกฎหมายในบางมาตราด้วยเหมือนกันครับ
ค่ะอีกด้านหนึ่งก็ได้เห็นความเคลื่อนไหวขององค์กรด้านสิทธิมนุษยชน
ครับ
โดยเฉพาะในต่างประเทศนะคะออกมาเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันว่าต้องการที่จะเห็นการสอบสวนติดตามกรณีการหายตัวไปของวันของคุณวันเฉลิมเพื่อที่จะได้ทราบข้อเท็จจริงกันให้แน่ชัดค่ะ
ครับ ครับ
เอาละค่ะขอบคุณคุณอุรชัยมากค่ะ
ขอบคุณครับ